สุกเครือมันเสมอมันเครือเก่าสุกเครือมันเสมอมันเครือใหม่พี่น้องคือเก่าคือเก่าพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง กับน้องสตางค์ หน้าผากเวอร์ เจอกันอีกแล้วพี่น้องชมบรรยากาศ ท้องนายามแลงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ดูน้องสตางค์กินหญ้า ไปตามคันนาพี่น้อง มาดูสาวนางเพิ่นเลี้ยงงัวพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องพูน เดี๋ยวไปเบิ่งสาวนางเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวเลี้ยงงัวพี่น้องมาดูบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ทุ่งนายามแลง นี่พี่น้อง ดูน้องสตัง น้องสตัง หน้าผากเวอร์ อันนี้ เพิ่นฮู้พี่น้องเพิ่นกินหญ้าแบบสบายๆ ตามสไตล์ของเพิ่น กินหญ้าตามคันนาพี่น้อง น้องสตัง สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าคือเก่าพี่น้อง ดูสาวนางเพิ่น เลี้ยงงัวยามแลงตามคันนาพี่น้อง นี่ สาวนาง งัวอิ่มหญ้าแล้วบ่
ยัง
ยังเพิ่นว่าพี่น้อง
มาเลี้ยงค่ำนี่
โอ้งัวแล่นพี่น้อง
มันกินนะ
เดี๋ยวเบิ่งสาวนางกัน ตาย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  <laughs> สาวนางเมาแต่อันเบิ่งพี่น้อง สาวนางจูงงัวกินหญ้ายามมะแลงพี่น้อง บรรยากาศเย็นเย็นเลยพี่น้อง ดวงอาทิตย์ ตะเว็นก็ ขี้ผาบังอยู่พี่น้องย่อฝนสิตกมาแลง นี่ ละ
สบายดีพี่น้อง มาเลี้ยงงัวยามแลงพี่น้อง
นี่ งัวเพิ่นงามเด้อพี่น้องเด้อ งัวท้องกำลังสิคลอด ภายใน เดือนนี้หรอมั้ง ท้องโยท้องโยดท้องโซนอยู่พี่น้อง ดูทุ่งนายามแมลงพี่น้อง เย็นสบายเย็นตา หากมาจูงเพิ่นซอยเพิ่นพี่น้องจูงงัวกินหญ้านำเพิ่น ผู้ละโตพี่น้องเอ้ย งัวก็บ่หลาย งัวก็สองตัวใหญ่แล้วก็ตัวน้อยอีกตัวหนึ่งพี่น้องก็เป็นสามตัว เลี้ยงตามคันนาก็ได้พี่น้องเพราะมันน้อยมันบ่หลายคือเพิ่น คนอื่นก็ เพิ่นก็หลายเพิ่นก็ต้องเลี้ยงตามพื้นที่ว่างกว้างๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สองโตก็ บ่อยากไปเลี้ยงไกลพี่น้อง หาเลี้ยงตามคันนานี่แหละ ง่ายๆพี่น้อง
หญ้าหลายพี่น้องเอ้ย
จู งกินหญ้าแป๊บเดียวก็ อิ่มเลย เนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องไปไกลอยู่ไร่อยู่นาเหมือนเดิมเหมือนเดิมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สบายสบายบ่ต้องไปไล่ไปเลี้ยงไกล สาวนางจูงงัวกินหญ้าพี่น้อง นี่ เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าว่าฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะงามงามพุ่นน่ะพี่น้องจักอีหยัง มันเป็นรูปหยังเมฆหมอกสลาย ดูทุ่งนาท้องฟ้าพี่น้อง อันนี้ก็ ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงวัวกินหญ้าตามคันนาแล้วก็ ท้องฟ้าสีหมอกสีเมฆ สีคราม พี่น้องงามๆพี่น้องเป็นซอยอยู่ สงสัยฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะแมลงนี่ นี่ดูแล้วพี่น้องจะมันเป็นรูปหยังพี่น้องนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดบ่มีแดดเด้นี่พี่น้อง ดูทุ่งนาท้อง มาดูน้องสตางค์ น้องสตางค์กินหญ้า อิ่มยังสตางค์ อิ่มแล้วบ่หญ้านะ กินแบบสบายสบายเลยเพิ่นเฟ้ย คักน้อติ ยังบ่อิ่มอยู่พี่น้อง อันนี้ชื่อทองพี่น้อง ตัวน่ะชื่อเงิน เงินทองแล้วก็ น้องสตัง ท้องนาทุ่งป่าสีคราม